สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี บ้านโคกแสง เป็นสถานีอนามัยขนาดกลาง สังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวานรนิวาส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านโคกแสง ตำบลคูสะคาม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีอาณาเขตเป็นผืนป่าที่ได้รับบริจาคจากประชาชน บ้านโคกแสงจำนวน 40 ไร่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ตามโครงการทศวรรษแห่งการพัฒนาสถานีอนามัย เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวโรกาสมหามงคลสมัยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา โดยพระเทพยานวิสิทธิ์ รองเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม พร้อมคณะสงฆ์ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ผู้มีจิตศรัทธา ชาวกรุงเทพมหานคร และสกลนคร ได้บริจาคทุนทรัพย์ในการก่อสร้างสถานีอนามัย โดยใช้แบบแปลนของกระทรวงสาธารณสุข แต่ได้ขยายพื้นที่ชั้นบน และชั้นล่างสถานีอนามัยเพิ่มขึ้น ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ โดยท่านนายแพทย์ไพจิตร ปวบุตร ปลัดกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นเป็นประธาน เมื่อวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม 2535 เวลา 10:30 น.และก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนตุลาคม ปี 2536 เปิดให้บริการประชาชนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2536 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงเปิดสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี บ้านโคกแสง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ บ้านโคกแสง มีผู้อำนวยการทั้งสิ้น 6 คน ซึ่งปัจจุบันมีนางพรทิพย์คมเฉียบ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และมีบุคลากรปฏิบัติงานรวมทั้งสิ้น 11 คน รับผิดชอบดูแลประชาชนตำบลคูสะคาม จำนวน 6,521 คน 8 หมู่บ้าน จำนวน 1,490 หลังคาเรือน มีระบบบริการสาธารณสุขครบ 5 มิติที่ครอบคลุมตามกลุ่มวัยทุกสิทธิการรักษา ได้แก่ มิติที่ 1 การส่งเสริมสุขภาพ มิติที่ 2 การป้องกันและควบคุมโรค มิติที่ 3 การรักษาพยาบาล มิติที่ 4 การฟื้นฟูสมรรถภาพ และมิติที่ 5 การคุ้มครองผู้บริโภค ผ่านธรรมนูญตำบลคูสะคามที่กำหนดนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตำบลคูสะคามให้ดีขึ้นขับเคลื่อนโดยภาคีเครือข่ายระบบสุขภาพทั้งภาครัฐภาคประชาชนและเอกชนรวมถึงการถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนหมู่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนและหน่วยงานภายนอกอำเภออีกด้วย ด้วยความร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำให้สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านโคกแสงได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จในเวทีระดับต่างๆ เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบ 90 พรรษาทางสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีบ้านโคกแสงร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภูมิสถาปัตย์ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านโคกแสงให้ร่มรื่นสง่างามเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ และปฏิญาณตนจะมุ่งมั่นพัฒนางานพัฒนาตนปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาทให้สมดั่งพระราชปณิธานของราชวงศ์ทุกพระองค์สืบไป